ตังตังโอ้ขอบคุณค่ะ Thank you นะคะ Thank you ทุกคน Thank you, thank you. I will go to home back. Home, home, home. 춥다. 춥다. So cold.
หนูแบบเป็นคนที่ในรักง่ายๆได้ แล้วก็เวลาหนูในรัก หนูอยากทำทุกอย่างทุกสิ่งสำหรับคนที่หนูรัก แล้วก็บางครั้งหนูมีคนที่ไม่ชื่นชมหนู หนูเสียใจ แต่หนูอยากมากๆมีหนูอยากมีครอบครัวไทยมาก ขอบคุณค่ะสำหรับคุณขวัญ หนูชื่อเคทหนูชื่อเคทหนูชื่อเคทแบบ cat Kate ขอบคุณค่ะสำหรับ support guys หนูไปตลาด รถไฟบ่อยๆบางครั้งวันเสาร์บางครั้งวันอาทิตย์บางครั้งวันศุกร์ ทุกคนสามารถพบหนูได้ที่นั่น หนูไปเที่ยวกรุงเทพชอบไปเที่ยวที่กรุงเทพ หนูอยู่ที่ประเทศไทย I live in Thailand. Hey guys. สวัสดีจ้า Guys ขอบคุณค่ะสำหรับ support ขอบคุณค่ะ คน ขอบคุณคนที่ดูไลฟ์ของหนูและก็คนที่ support วิดีโอล่าสุดหนูจะมีความสุขมาก สำหรับ comment สำหรับวิดีโอล่าสุดแล้วก็ save แล้วก็ repost หนูจะมีความสุขมาก เพราะว่าหนูชอบร้องเพลงไทย เพลงที่ฉันชอบที่สุดคือ คนสุดท้าย แต่ฉันกันหนูจะร้องเพลงนิดหน่อย แต่ฉันกันเธอ ที่รักไม่เป็นที่ของที่คุณที่รักใจยิ่งขึ้นก็ได้ได้ Guys วิดีโอล่าสุดหนูร้องเพลงนี้ในรถ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับ support หนูอยู่ที่ประเทศ ใช่ guys วิดีโอล่าสุดคือ เป็นเพลงที่หนูชอบมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับ support ใช่หนูชอบเพลงแก่หนูชอบเพลงไทยแก่ แบบ จริงๆเพลงที่ อายุ8อายุ9จริงๆชอบที่สุด ขอบคุณค่ะ หนูชอบร้องเพลงมาก จริงๆ หนูตอนนี้หนูชอบเพลง Cocktail Cocktail Yours Ever ฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีปิดลันตรงไหนที่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีปิดลอนตรงไหนที่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ หนูชอบเพลงไทย